ออกไม่รอแล้วนะครับ28ไม่รอแล้วนะครับเพราะเรารอนานแล้วนะครับ ไปเดือดทีเดียว ไปแล้วพี่โพยังเอาแล้ว
โอ้โห รถนี้เราไม่ใช่ตะลือแล้
ไป ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเขียวๆเหมือนกัน
ว โอ้โห นำพลังโค้งนำพลังโค้งเฮ้ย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 นำพลังโค้งจริงๆด้วยมาแล้วพลังโค้งมาแล้ว
ใช่ไหม ไม่ใช่แล้ว โอ้โห แล้วถ่ายมุมสวยๆเลย
ไม่ใช่อีก411ครับคุณโหถอนได้พันนะ เรียบร้อย
โอ้โห
411
แม่ถ่ายจากภาพโดนดูสวยมากๆเลยทีเดียว
กดเงินเฮียหุ้ยกันแล้ว 1,000 แล้วก็ไปดูที่ว่ามีลิปแบนใส่ยางปิดโตนไหมของเปิ้ลเยอะแยะเลยครับคุณมั่น
โอ้โหรับกันเต็มๆ411พรวดขึ้นมายังไง โอ้ ตอนแรกเห็นเขียวเขียว ยางเดิมโมดิฟายนำรถเข้าสู่สตาร์ทครับยางเดิมโมดิฟาย เอาแล้วยางเดิมโมดิฟายเอาแล้ว411 411ยังนำเหมือนเดิมครับความสวยงามเลยทีเดียว411ครับ ต้องหนีหลังไปให้พ้นนะครับ แม่ฝีไม้ลายมือยังขี่ดีเหมือนเดิมสำหรับโต้ง411ครับ โอ้โห มือใหม่ก็ยังสร้างความสนุกสนานให้กับท่านผู้ชม ยังเหมือนลุ้น
แต่ฉันไม่มีแบบ411ครับผมกำลัง722ครับหมดโอนออกจากเฮียหุ้ยไฮโลไป 1,000 แหละแอลไพสตาร์ไปอีก500 บาทแล้วก็ต้องไปลุ้นตอนเข้าเส้นชัยว่าพอใส่ยาปีโตนก็บวกเพิ่มไปอีก 1,000 บาทหลายพันเลยเนี่ย
ใช่
นี่นะเฮียพูดไปนี่หลายตังค์แล้วดิ
ก็ต้องขอขอบคุณเฮียหุ้ยจากพรสวัสดิ์ยนต์พิมายนครราชสีมาด้วยนะครับที่มอบโอจอดให้แก่นักแข่งด้วย 1,000 บาท ในรุ่นนี้20 กว่าคันเลยทีเดียวนะครับสร้างความสนุกสนานความมันให้แก่นักแข่งทั่วเลย วันนี้อากาศดีครับวันนี้อากาศดี
สนุกสนานครับถึงฟ้าอากาศวันนี้ท่านรู้เห็นเป็นใจซะเหลือเกินครับท่านผ่านกันเต็มที่ในปีหนึ่งที่บอกฉันได้เงินก้อนแล้วฉันไม่อยู่กับแกแล้วตะมั่นฉันได้เงินก้อนฉันไปแล้ว
ไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว เอาแล้ว411จะอยู่ได้หรือเปล่าอ่ะ44มาแล้ว โอ้ย44เข้ามาตบเข้าไปแล้ว
แล้วภาพของรอบ
เหลืออีกหนึ่งรอบครับเหลืออีกหนึ่งรอบ
เอาอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่
เฮ้ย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 
เอาอ้าวบาดลมแต่แล้วยังเอาอยู่ครับ411พงอนันต์ส่งเจ้าตกจากจันทร์ยังเอาอยู่โอ้โห414อาศิรพันธ์ก็จะเอาให้ได้เลย
โอ้โห เสียวว่ะเสียวว่ะอุตส่าห์นำมาที่หนึ่งมาตั้งนานนะจะมาเสียในรอบสุดท้ายหรือเปล่าจะมาเสียรอบสุดท้ายไม่ได้นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ได้
นิดเดียว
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 เอาแล้วยังไม่ได้ครับยังทำอะไรไม่ได้ดูจากจอทีวีแล้ว411ยังคุมเกมอยู่ยังคุมอยู่และ
นิดเดียว เข้าไปแล้
เรียบร้อ ย
ว